สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดน ยากนำโควิด ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป มัวแต่ซีเรียสอยู่ <laughs> บัดนี้ก็ได้กลับมาบ้าน กลับมาบ้านต่างจังหวัดแล้วจ้ะ กลับมาศรีเกษ กลับมาศรีเกษมื้อวาน มาฮอดมื้อวานนี่ แต่บ่ได้กักโตจ้า แต่ก็บ่ค่อยกล้าออกไปไสดอก ไปแต่วัด ยากนำโควิดระลอกสอง ซีเรียส มีแต่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกมื้อ ก็เลย มันเป็นวันหยุด แต่ช่วงวันหยุดปีใหม่พอดี บาดนี้มันก็โควิดก็มาระบาดอีกรอบหนึ่ง มันก็เลยเฮ็ดให้แบบ ผู้คนเขาซีเรียสในการใช้ชีวิตมาก ตอนนี้อยู่ที่บ้านศรีสะเกษจะเลยบ่ใส่แมส อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวตอนนี้ อยู่ในครัว อยากกินส้มผัก อันพ่อใหญ่เพิ่นเอาผักมาขาย เพิ่นเอาผักมาขาย อันผักหอมบั่ว ผักหอมใบบ้านเฮาอะนะนี่ สิมาคั้นส้ม สามีบอกว่าอยากกินส้มผัก ก็เลยสิพาเพื่อนๆ มาคั้นส้ม อยู่ที่บ้านศรีสะเกษเด้อเพื่อนๆ มาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยจ้า ก็สิมีอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวแช่น้ำเนาะ ข้าวเหนียวแช่น้ำ อันนี้เกลือป่น เกลือป่นค่ะ แล้วก็ใส่กะหล่ำจ้า กะหล่ำกรอบๆ แล้วก็สิมีต้นหอมบักหลายจ้า <laughs> โลภมาก โลภมาก บักหอม หอมบักหลาย มาออกไหม มันเห็น ลูกสาวค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสิคะ จ้า ลูกสาวผู้ขี้ร้าย ขี้ร้ายไง ไอรีนไปใส่